สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามบิ๊กจิ๋ว88 นะคะ คันนี้เป็นบิ๊กจิ๋วหางโป่งนะคะ ลูกค้าอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ติดตามทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็เดินทางมาอุดหนุนสินค้าถึงร้านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ หรือว่าจะปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะ ลูกค้าจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋ว88 หางโป่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ